สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นดวงชะตาของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเป็นคลิปของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับการพยากรณ์โดยทั่วไปนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็การเรียนนะคะเพื่อนๆ การดูดวงสำหรับวันนี้นะคะเป็นการดูดวงโดยรวมทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเหนือสิ่งอื่นใดนะคะเพื่อนๆการดูดวงไม่ใช่สิ่งที่งมงายนะคะเพียงแต่ว่าต้องตั้งอยู่บน เหตุแล้วก็ผลแล้วก็ต้องมีสติเยอะๆนะคะเพื่อนๆอย่าให้หัวใจนะคะลวงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจนะคะแม่มดน้อยเลือกใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะมีไพ่ ยิปซีชุด Original The Rider Waite นะคะมีไพ่ Oracle อีกสองชุดคือ Angel Answer แล้วก็ Romance Angel Oracle นะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เพื่อนๆเลยนะคะเนื่องจากโต๊ะของแม่มดน้อยค่อนข้างจะเล็กนะคะ The Emperor เจ็ดถ้วย The Magician นะคะ The Star แปดดาบ ไพ่สามใบเป็นไพ่สรุปนะคะเพื่อนๆ มี The Sun นะคะ Knight of Pentacles แล้วก็ The Lover นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันที่ เรื่องการงานก่อนนะคะ สำหรับทางด้านเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานมีไพ่อิทธิพลของไพ่แปดดาบขึ้นอยู่ด้านบน ในเดือน กันยายนนะคะมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยคิดไม่ตกคิดไม่ออกบางครั้งมันอาจจะมี สิ่งที่เราต้องเลือกนะคะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆก็ยังไม่แน่ใจว่า เราควรจะเลือกทางไหนดีจะทำยังไงดีถ้าเลือกทางนี้จะดีไหมหรือว่าควรจะเลือกอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นจังหวะของชีวิตนะคะเพื่อนๆ The Magician ขึ้นมาเนี่ยไพ่ใบนี้เพื่อนๆลองสังเกตนะคะ ผู้ชายคนนี้มือหนึ่งนะคะ เขาชี้ขึ้นด้านบนฟ้านะคะ อีกมือหนึ่งเขาชี้ลงด้านล่าง หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ สิ่งที่เราต้องผ่านพบเจอเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเหตุบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิด ล้วนจากสิ่งที่เราเคยกระทำมาในอดีตทั้งนั้นนะคะ ในเดือนเนี้ย สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสนะคะ มันจะมีทั้ง เรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เรื่องที่ทำให้เพื่อนๆคิดไม่ตกนะคะ มันจะมีเรื่องที่ให้ต้องตัดสินใจในเรื่องบางเรื่อง แล้วก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ ไพ่แปดดาบเหมือนกับตัวเองยังถูกพันธนาการกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็หาทางออกไม่เจอ ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ช่วงไพ่ แปดดาบขึ้นนะคะเพื่อนๆมันเหมือนกับจังหวะที่เหมือนเราพายเรืออยู่ในอ่างนะคะ เราพาย เรืออยู่ในอ่าง เราคิดวนไปวนมามันก็คิดไม่ออกสักทีนะคะ เพื่อนๆมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะคะ แต่ มันต้องรอจังหวะอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งไพ่ The Star ขึ้นมายืนยันว่า โอกาสที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในอนาคตเนี่ย ถ้าเป็นทางด้านเรื่องการงานเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะได้งานที่ดีนะคะ แต่งานเนี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นงานที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคย คิดว่าตัวเองจะทำได้หรือว่าจะได้ทำนะคะ อิทธิพลของไพ่ The Magician นะคะ บางครั้งสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้ แต่เรากลับไม่ได้ สิ่งที่เราได้นะคะ มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยคาดหวัง ในเรื่องงานก็เหมือนกันนะคะ บางครั้งคนที่หยิบได้ไพ่ The Magician เนี่ยค่ะ งานหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย คือมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดหวังนะคะ แล้วบางครั้งเรื่องการงานเนี่ยอาจจะไปหยิบจับงานที่ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่คนที่หยิบได้ไพ่ The Magician นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสนะคะ อุปนิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ ช่างคิดนะคะ เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ มีลักษณะของ อ่าความฉลาดนะคะ มีปัญญานะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนที่ มีความคิด มีปัญญา มีความฉลาดเฉลียว มากในมากกว่าคนเกิดวันอื่นๆนะคะ ซึ่งวันอื่นๆก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อยนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสนะ ข้อดีจุดเด่นของเพื่อนๆก็คือเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหยิบจับงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆก็จะทำได้ดี อันนี้เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเรื่องการงานเนี่ย ถ้า เพื่อนๆเนี่ยกำลังคิดจะเปลี่ยนงานนะคะ แม่มดน้อยมองว่าให้เพื่อนๆใจเย็นอีกสักนิดหนึ่งนะคะ รอให้ผ่านเดือนกันยาไปก่อน แม่มดน้อยมองว่ามันน่าจะมี ข่าวดีขึ้นมาเข้ามานะคะ อาจจะ มีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านเรื่องงานใหม่ อาจจะเป็นข่าวดีที่คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนๆ คนที่รู้จักเนี่ย นะคะ แนะนำให้นะคะ โดยที่เพื่อนๆไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนๆจะได้หยิบจับงานแบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะ เราลองมาดูเกี่ยวกับทางด้านเรื่องสุขภาพ สุขภาพแม่มดน้อยมองโดยทั่วไปแล้วไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะ อิทธิพลของไพ่ The Emperor ขึ้นเนี่ยจะมี สุขภาพที่ดีแข็งแรง แต่อิทธิพลของไพ่ The Emperor นะคะ เดือนนี้อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะนิดหนึ่งนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องความคิดเยอะๆนะคะ บางครั้งมันเหมือนกับพายเรืออยู่ในอ่างนะคะ ถ้าเราหยุดสักนิดหนึ่งบางครั้งเราอาจจะพอเห็นทางออกนะคะเพื่อนๆ ไพ่ The Star ขึ้นมายืนยันว่า อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในเดือนกันยาเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆกำลังเผชิญกับสิ่งใดก็แล้วแต่เพื่อนๆจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูเรื่องการเรียนนะคะ เรื่องการเรียนแม่มดน้อยมองว่า The Magician ขึ้นนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักล่ะ ไพ่สามใบด้านบนนะคะ ก็คือไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ Knight of Pentacles แล้วก็ The Lover นะคะ ไพ่ Knight of Pentacles เนี่ยเป็นตัวแทนของชาวธาตุดิน คนที่เกิดราศีธาตุดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีกัน แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Sun แล้วก็ The Lover สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดก่อนนะคะ เดือนนี้อาจจะ พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่จะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยแม่มดน้อยมีความรู้สึกนะคะ ไพ่แปดดาบขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับยังกล้ากล้ากลัวๆไม่กล้าที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะ เหมือนกับยังกลัวหรือว่ายังติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะคะเพื่อนๆ แม่มดน้อยแนะนำว่าเดือนนี้จริงๆแล้วเป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดเลยนะคะ อิทธิพลของไพ่ The Sun เนี่ยส่งเสริมทางด้านเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ The Lover เพื่อนๆจะพบคนที่ถูกใจนะคะ ลองดูดูเอาไว้นะคะ เป็นคนที่ธาตุดิน แต่สำหรับบางคนเนี่ยมีตัวเลือกด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าเยอะๆ ถ้าเป็นคนไทยก็คือคนที่อายุมากกว่าเยอะๆ แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่มีครอบครัวแล้ว แม่มดน้อยมองแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไร ที่หนักใจมากนะคะ มีแต่ อาจจะเป็นปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆปล่อยวางได้เนี่ย ไม่เอาเรื่องคนรอบข้างมาคิดเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่ Oracle ทั้งสองชุดนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกอะไรนะคะ Express your love นะคะ Free yourself romantic feeling นะคะ Free yourself นะคะ ขึ้นมาพร้อมกับไพ่แปดดาบสำหรับคนโสดนะคะ แม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยเหมือนกับยังติดอยู่กับพันธนาการบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดใจนะคะ เราปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความกังวลนะคะ เพื่อนๆเปิดใจนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ประสบการณ์เก่าๆที่มันไม่ดีนะคะ ก็เป็ดเก็บเก็บมันเอาไว้นะคะ เก็บมันเอาไว้เป็นนะคะบทเรียนนะคะ สิ่งที่ดีก็เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ แต่แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆที่เป็นคนโสดนะที่ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากให้เปิดใจเยอะๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะมีโอกาสได้พบคนถูกใจด้วยนะคะ Express your love ถ้ารักใครชอบใครนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล็งๆเอาไว้นะคะ ก็ให้แสดงออกนะคะ Express your love ก็คือให้แสดงออกเยอะๆนะคะ Romantic feeling เพื่อนๆอาจจะพบคนที่ถูกใจ ไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ หมายถึงคนที่ถูกใจนะคะ เจอปุ๊บก็ชอบปั๊บนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูไพ่ Angel Answer นะคะ Situation will improve นะคะ แม่มดน้อยไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆคิดไม่ออกนะคะ บางครั้งมันเหมือนกับพายเรืออยู่ในอ่าง ไพ่ Angel Answer ออกมาบอกว่า the situation will improve นะคะ ปัญหาต่างๆที่มันทำให้เพื่อนๆไม่สบายใจนะมันจะคลี่คลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการงานนะคะ มันก็จะคลี่คลายเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนๆ Choose the new direction นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหางานใหม่ ถ้ากำลังลังเลอยู่คิดไม่ออก ระหว่างงานใหม่กับงานเก่านะคะ เขาบอกว่า choose the new direction ให้เพื่อนๆนะคะเลือกนะคะ เส้นทางใหม่ๆ หนทางใหม่ๆ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ yes ไพ่ yes ออกมาบอกว่าสิ่งที่เพื่อนๆคิดนั่นแหละถูกแล้วนะคะ รวมถึงความรักเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่า yes นะคะ ถ้าคนที่เป็นคนโสดนะคะ แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆเปิดใจเยอะๆนะคะ เพราะแม่มดน้อยมองแล้วว่าเดือนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกด้วยซ้ำเนื่องจากไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ แต่ก็ขอให้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะ เอาล่ะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเจ้าของกิจการแม่มดน้อยมองว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องตัดสินใจ แต่ก็ยังคิดไม่ออก แต่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ มันมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เสมอนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าติดขัดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ แม่มดน้อยรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะคะ กดติดตามแม่มดน้อย เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ